สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานเคสครับกับงาน ซ่อมเครื่องยนต์นะครับคันนี้เครื่องยนต์น็อก สตาร์ทไม่ติดแล้วนะ Ford Everest เครื่องยนต์ สามจุดสอง นะคันนี้ยกสไลด์มาจากเชียงใหม่ นะครับ รถไปเสียอยู่ นู่นนะครับห้วยน้ำดังนะครับผม คันนี้ เครื่องยนต์โอเวอร์ฮีทนะฮะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังรื้ออยู่นะครับ กำลังรื้อลงมาเช็คด้านในเครื่องยนต์ว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ อ่ะรอดูรอชมรอตามนะ
เจ้า เอาลงไป
เครื่องยนต์
เอา
ฮีท
เอาลงไป
ความร้อนขึ้น สตาร์ทไม่ติดแล้วนะดูด้านในว่าพังเสียหายมากขนาดไหนนะใน Ford Everest คันนี้นะครับ รถห้าสูบ อึดทน
หน้าเครื่องก่อนนะจ๊ะ
อึดและทน แต่ว่าสาเหตุมาจากอะไร คอยตามนะครับผม
นี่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 ก็ได้ เห็นไหมครับ
ดูเบื้องต้นนะทีมงานเรา กำลังตีตอกลูกสูบออกมานะครับทั้งตีทั้งตอกนะครับ ไอ เห็นไหมคราบสนิม
อันผมไอ้มาร์คลูกสามลูกสี่ไว้นะ
ให้ดูให้ดู คราบสนิม
มาร์คไว้มากั้นมาร์คไว้กั้น
ที่อยู่ใน
ไอ้ลูก
สามจุดสอง คันนี้นะครับ ที่เป็นปัญหานะอันนี้แสดงว่าน้ำเข้าเครื่องยนต์นะครับ ปัญหาเกิดจากความร้อนนะครับ ที่เหลือก็ต้องลุ้น ปอกสูบนะฮะลูกสูบก้านสูบ ข้อเวียง ช็อตบล็อกชุดนี้มีปัญหาหรือไม่ รอดูนานแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
เย็นเย็นเย็น
ใจเย็นนะ โอ้
ปล่อยท่านผู้ชมรุ่นพี่
นี่รอลุ้นนานแล้วนี่ เอายัง
เอาเลยเอาเลย เย็นเย็นเย็นมือสั่นมือดิ
อืม มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเอาบล็อกหลุดมาด้วยฮะ ไหน ดูลูกสูบดิเป็นไง
ลูกสวยอยู่
มีไหม แต่มีน้ำเข้า
ลูกโคตรสวยเลย
ลูกไม่เป็นไรเนาะ
ลูกสวย
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ แต่หลักๆเลย ให้ดูนะฮะด้านใน
ออฟชาร์จเลยออฟ
มีคราบสนิมนะแสดงว่าน้ำเข้าเครื่องยนต์นะครับ
ออฟ
นะสำหรับ สามจุดสอง คันนี้นะครับ เสื้อสูบนะฮะเป็นรอยนะครับแล้วก็ ลูกสูบ นะ เดี๋ยวเช็คอีกทีนะฮะ คันนี้ปัญหาเกิดจาก ฝาสูบนะฮะ ฝาสูบตัวนี้เป็นปัญหา นะครับ ประเก็นฝาสูบด้วยฮะ เป็นปัญหาสำหรับ สามจุดสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะนำ อะไรชุดนี้ส่งลงกลึงนะครับ ก็จะมีพวก ข้อเวียง นะข้อเวียงฝาสูบ ทำใหม่นะ แล้วก็เสื้อสูบ ตัวนี้เราให้ลงกลึงดูอีกทีหนึ่ง ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องตีปอกนะครับ ตีปอกดูลูกสูบอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้ น้ำเข้าเครื่องยนต์นะ เป็นปัญหาต้องเช็คเครื่องยนต์นะครับ มาดูกันต่อนะสำหรับ รถห้าสูบคันนี้นะ เอเวอเรสต์ สามจุดสอง นะครับ เบื้องต้น เราล้าง อะไรนะ รอพอเป็นสังเขปก่อนนะกองแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวนำมาประกอบใหม่นะครับ อ่ะ เสื้อสูบนะฮะ ทีมงานเราประกอบข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วบางส่วนนะครับ บางส่วนเหลือลูกสูบนะ ลูกสูบแล้วก็แหวนนะครับ แหวนลูกสูบเปลี่ยนใหม่ นะ แหวนลูกสูบเปลี่ยนให้ใหม่ ปอกตีใหม่นะ เดี๋ยวค่อยมาดูตรงปอกที่เป็นปัญหา ตีให้ใหม่แล้ว มาดูไอ้ส่วน ลูกสูบนั้นเป็นลูกสูบเดิมนะฮะ ลูกสูบไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ อ่า แต่แหวนต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะ ใน สามจุดสอง คันนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอดูปอกสูบกันนะครับ ชุดอะไรเน้นแท้ๆนะครับผม เน้นแท้ๆแม้แต่แหวนนะครับ แหวนใส่เข้าไปแล้วนะครับ ดูมาดู
อีกหนึ่งไปสาม
สามจุดสองคันนี้นะ เราประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วมาด
เจ็ดตัวไหน
ู มาร์ค มาดูมาร์คกันนะครับ มาร์คเครื่อง ก็ประมาณนี้นะฮะ มาร์คเครื่อง ตัวนี้ล็อกก็เหวี่ยงไว้อย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง เพลาราวลิ้นนะ หรือเพลาลูกเบี้ยวนะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ฝั่งไอเสียนะ ฝั่งไอดีนะ ประมาณนี้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ลูกสูบ ไม่หาทำให้ดูนะครับ ทีมงานเราเร็วเหลือเกินนะ ประกบเข้าไปแล้วนะครับ อ่ะ
โอ้ยยังเป็นไทยเป็นเทพผู้ยางสมัยนี้
หลังจากที่เรา เขาเรียก ตั้ง mark แล้วนะ ตั้ง mark แล้วแล้วก็จะมี
แสบมือ แสบมือตีโดนกระดูก
recheck นะ recheck mark อ่ะหมุนดูหมุนหมุน
ยอมเลย อะ สามสิบแปดรอบ
ได้ของอีกแล้วเนี่ยวันนี้
หมุนหมุนหมุนนะนะทีมงานเราหมุนไปนะ หมุนไม่ติดไม่ขัดอะไรก็พอแล้วนะครับสำหรับสูตรเรานะฮะ การวาง mark นั้นเรามาวาง อย่างถูกต้องตาม step เป๊ะๆนะครับผม สำหรับเครื่องคันนี้มีปัญหานี่คือฝาสูบประเก็นฝาสูบนะฮะ
เหมือนตาย
แตก แหวนตายด้วย
รถจอดไปเกณฑ์ฝาสูบอ่ะรถไปเกณฑ์ฝาสูบมันแตกน้ำเข้าเครื่องอ่าลูกค้าไปจอดไว้อ่าปอกสูบเป็นสนิมแหวนมันตาย
อ่า รู้เรื่อง
ครับ
ตามนั้นตามนั้นแหละ
อ่า
คันนี้ ทีมงานเราได้พูดให้ฟังพอคร่าวๆไปแล้วนะคือคันนี้ รถไปจอดเสียอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
นี่นี่ตัวเล็ก
กว่าจะยกสไลด์มาก็หลายวันนะครับ ประเก็นฝาสูบที่แตกอะ น้ำมันเข้าไปในห้องเครื่องนะห้องเผาไหม้ เลยทำให้น้ำไปแช่อยู่เป็นสนิมนะประมาณนั้น แล้วก็แหวนลูกสูบตายนะ ปลอกสูบก็ต้องทำใหม่ นะประมาณนั้น ส่วนฝาสูบนั้นนะ เช็คใหม่หมดเลยนะทำใหม่หมดเลยนะครับ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เช็ควาล์วเช็คฝา
ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ ทีมงานคุณภาพ อะไรแท้ทุกชิ้นนะครับผม
แต่ไม่
ถามทีมงานบอกทำไมไม่ทำสีตรงนี้ ตรงนี้เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ Ford นะฮะเอกลักษณ์ Ford Ranger นะครับ
น้ำเปล่าล้างไม่ได้
ต้องเป็น
ล้างน้ำเฉยๆปุ๊บ
สีแบบนี้
แล้วเราแป๊บ
ความหมายมีไหม
ก็ว่างออก
ไม่มีนะ
เบา เร็วเร็วเอามา
เครื่องยนต์ ประกอบเสร็จเข้าไปแล้วนะครับ
โดยทีมงาน งอบัวพวง
แง่เจริญกันช่างนะครับ ท่อน้ำบางตัว เปลี่ยนให้นะที่เป็นปัญหากับบางตัว
ทำไมเราไปเลย เราบอกเราปะ
ไหน
นี่แหละเราจะให้เปลี่ยน
ลูกค้ามาดูแล้วเหรอ
เออเราเปลี่ยนเอาไปเลย
เปลี่ยนทิ้งเลย
ไม่เอาเอาไปเลยเรา
โอเค รู้เรื่อง
เอาแล้วตรงนี้
เมื่อกระแสเราเราดึงหัวกันนะไม่เอาเรากันไม่เลย
อันไหนวะ
นี่แหละต้นไม่เอาละ
เนี่ยนะ
เออ
ท่อนเนี้ยนะ
นี่ไง
ไม่เอานะ
ลูกค้าพอ
ลูกค้าไม่เอานะครับ
เราบอกให้เก็บรถไปเลยให้เดียว
ระบบน้ำนะพวกนี้ท่อฮีเตอร์นะครับ ทิ้ง <laughs>
เอาไป
เอาเตรียมยกขึ้นนะครับท่อน้ำฝั่งนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ท่อน้ำบนท่อน้ำล่าง ท่อน้ำใบพัด จัดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราปลุกมันขึ้นมานะสำหรับคันนี้ยักษ์หลับยักษ์หลับ ยักษ์หลับยับลัก กระปุกนี่ ต้องเปลี่ยนนะครับ ถังพักน้ำ มีน้ำมันเข้าไปอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ มาดูเอเวอเรสต์คันนี้นะทีมงานเรายกเครื่องยนต์ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรากำลังไล่เช็คน้ำมันอยู่นะ คันนี้ใช้เวลาหลายวันนะเบิกอะไรจากศูนย์ นะครับเน้นอะไรแท้ท่อน้ำ เอฟ ซี ออกมาเจอเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะท่อน้ำ บนล่างท่อน้ำหม้อน้ำท่อน้ำรอบเครื่องยนต์ปั๊มลงปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่หมดเลยคันนี้นะครับ เอายัง พร้อมยัง เดี๋ยวไปดูข้างใน ออฟ ออน พร้อมแล้วบอก ยาวนะ คันนี้นะกับการ overhaul เครื่องยนต์นะครับ ยกสไลด์มาจาก ห้วยน้ำดังจังหวัดเชียงใหม่เชียงอะไรเชียงราย ประมาณนั้นแหละ คันนี้เตนอกอยู่บนเขานะครับเรายกสไลด์มาถึงจังหวัดนนทบุรีนะครับเราจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะ โดยการ overhaul เครื่องยนต์นะอะไรที่ใส่เข้าไปแท้ทุกชิ้นส่วนนะครับ ตั้งแต่ข้างในยันข้างนอกนะใหม่หมดนะครับ คันนี้ต้อง run ทิ้งไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เอาเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังคันนี้นะเพิ่มเติมมาคือหัวฉีด ปลายหัวฉีดติดนะครับแล้วก็คอย คอยนี่เสียสี่ต้นอ่าหัวฉีดเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ปลายเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เป็นปลาย ไม่ใช่ standard นะเป็นปลายเขาเรียกซิ่งมาแล้วนะคันนี้นะ remap มาด้วยอย่างแรงนะครับ เดี๋ยวคันนี้ ออกวิ่งนะไปซัดไกลๆวิ่งยาวๆไปเลยนะวิ่งไปเที่ยวเลย run-in เครื่องยนต์นะคันนี้สตาร์ท run ไว้สองวันแล้วนะครับ นะเพิ่มเติมคือหัวฉีดเป็นปัญหานะเร่งไม่ได้เร่งปุ๊บมีเสียงเคกนะครับจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ เอาคันนี้นะไปต่อไปต่อนะฮะออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้เราสตาร์ทเครื่อง run-in ไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะหลังจากนั้น ลองเบิ้ลเครื่องดูนะครับ เบิ้ลเครื่องขึ้นมามีเสียงดังนะฮะแล้วก็ควันขาวนะครับ คันนี้เราแก้ไข หัวฉีดนะฮะหัวฉีดฉีดไม่ดีนะครับ ตอนแรก เครื่องยนต์สตาร์ทดีนิ่งเดินกริบเลยแต่ว่าเวลาเบิ้ลหรือว่า ใช้แรงหน่อยกำลังหน่อยนะเครื่องยนต์ มีอาการสะอึกนะแล้วก็ ควันนะทะลักออกเป็นลูกสีขาวๆนะครับ คือปัญหาเกิดจากหัวฉีดนะครับคันนี้ หัวฉีด ซ่อมใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนปลายเปลี่ยนคอยนะครับจบเลยนะแล้วก็ออกมาวิ่งทดสอบนะฮะ ตอนนี้ผมจะวิ่งไปนู่นเลย ต่างจังหวัดเลยนะครับสุพรรณบุรีไปทางนู้นนะครับ เพื่อทดสอบรถนะ นี่นะเดี๋ยว ผมทดสอบทดลองก่อนแล้วมาคุยกันต่อนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะจบแน่นอนนะครับกับการ overhaul เครื่องยนต์ คันนี้ห้าสูบนะฮะเครื่องยนต์ สามจุดสอง ทำไมต้องซ่อมหัวฉีดนะครับก็คือคันนี้มันเกิดการ overheat นะเครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับ เลย ทำให้นะครับหัวฉีดเนี่ยติดนะฮะ ล้างไม่ได้นะผมพยายามทำให้แล้วนะสตาร์ทติดได้แต่เร่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะในการ overhaul เครื่องยนต์นะครับนะคันนี้ยกสไลด์จากนู่นเลยนะครับเชียงใหม่นะฮะลงมานะครับ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ อ่าปัญหาที่เกิดก็โอ้โห เสื้อสูบนะฮะเป็นรอยนะครับลูกสูบ แหวนลูกสูบนะฮะ จัดใหม่นะครับแล้วก็ท่อน้ำรอบเครื่องยนต์นะเยอะมากนะใน สามจุดสอง นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ